สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน Time ท่อน Intro PLASUI PLASUI นะฮะ ไปกันเลย โอเคนะครับ ท่อน Intro ก็จะมี สาม คอร์ดนะครับ เริ่มที่คอร์ดนี้ คอร์ด D แซด ทู B minor เซเว่น แล้วก็ E เซเว่น นะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ลง ลงขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น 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 นะครับ โอเคนะครับ จะมีกีตาร์สองลายนะครับ เอาลายแรกก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ก็คือเริ่มที่ ช่องที่ห้าสายที่ห้านะครับ ดีดสองครั้ง แล้วก็ลงมาช่องที่เจ็ดสายสี่ สองครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามก็สไลด์ไปที่ช่องที่เก้าสายสี่ แล้วก็ช่องที่เก้าอีกทีหนึ่ง รวม แล้วก็มาจบที่ สายที่สี่ช่องที่เจ็ดนะครับ อย่างนี้นะ ต่อไป ก็คือเริ่มที่สายที่หกช่องที่เจ็ด ดีดสองครั้ง แล้วก็ลงมา ช่องที่ห้าสายห้า ดีดสองครั้งเหมือนกัน แล้วก็สไลด์จากช่องที่เจ็ดไปช่องที่เก้าสายห้านะครับ ดีดสองครั้ง แล้วก็กลับมาที่ช่องที่เจ็ดสายห้า แล้วก็ช่องที่ห้าสายห้า แล้วก็สไลด์จากช่องที่ห้าสายห้ามาที่ช่องที่เจ็ด แล้วก็จบที่ช่องที่หกสายสี่ อย่างนี้นะ สไลด์มาแล้วก็ดีดอีกทีนึง แล้วค่อยลงไปที่ช่องที่หกสายสี่ รวมกันทั้งหมดนะ ช้าๆโอเค อันนี้คือกีตาร์ลายแรกนะ อีกลายหนึ่งผมจะเล่นอย่างนี้นะ จากแบบนี้ สายสาม ช่องที่สิบเอ็ด สายสอง ช่องที่สิบ แล้วก็สายหนึ่ง ช่องที่สิบสองนะครับ ก็ดีดเรียงเลย สาม สอง หนึ่ง สอง นี่นะ ปั๊บ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดมาที่สายสาม ช่องที่เจ็ด สายสอง ช่องที่ห้า แล้วก็ช่องที่เจ็ด กลับมาที่ช่องที่ห้า แล้วก็มาจบที่สายสาม ช่องที่เจ็ด แล้วก็สไลด์สายสามนะฮะ จากช่องที่เจ็ดไปที่ช่องที่เก้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ย้ำช่องที่เก้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็สายสองช่องที่เก้า โอเค ลองรวมดูช้าๆนะครับโอเคนะโอเค ลองฝึกดูนะครับโอเค ยังไงก็เล่นตามแท็บดูแล้วก็ลองฝึกดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนโซโล่ ฝาก sub ฝากไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กด sub กดไลค์ให้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ